ข้าวเฮานี่ล่ะ ที่มาไว้คืนหนึ่งแล้วก็มาหว่าน มื้อแลงก็เข้าหว่านให้น้ำเลยเนาะจ้ะพี่น้อง สามมื้อสามวันมาก็สิ ออกมาเป็นหน่อแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะเนี่ยจ้ะ แต่ว่าอันยายตึงว่าโอ้หม้องนี้ก็ยังยังอยู่น้ำน้อยนึงจ้ะ ข้าวยายตึงกำลังเกิดจ้ะ ตรงที่สูบน้ำออกก็ก็สิเอาข้าวมาหว่านใหม่จ้ะ เอาข้าวมาหว่านซ้ำ ให้ไข่อยู่ใน ทำนาแต่ละขั้นตอนเฮาก็ลำบากพอสมควรจ้ะพี่น้องจ้ะ ลำบากพอสมควร ทุกคนถ้า ผู้ใดบ่พี่น้องแต่ว่าน้ำใสหรือว่าเป็นหยังเด้จ้ะพี่น้องจ้ะถ้าน้ำใสแล้วก็งอกคือเก่าจ้ะพี่น้อง งอกคือเก่าจ้ะ นี่แหละค่ะ การทำนาก็ลำบากน้อยๆเนาะจ้ะพี่น้องเนี่ยค่ะ ยายติ่งก็ว่าสิเอาตาทาว่านให้อยู่ดอก ข้าวเฮานี่ล่ะ ที่มาไว้คืนหนึ่งแล้วก็มาหว่านมื้อแลงก็เข้าหว่านขอบคุณมากมายเลยจ้ะเด้อ แต่ยายติ่งก็สิ ไปใจ ที่ผลักดันให้ยายตึง ขอบคุณหลายๆจ้ะขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกคน ที่มาเป็นกำลังแรงใจให้กันและกัน แต่ให้นี่ก็เรียฟรีแล้วจ้ะ ที่เหลืออยู่หั่นที่เฮาเหลียวเห็นน้ำนะจ้ะ เหลือน้อยนึง ยายตึงก็สิพยายามเอาเขาเนี่ยฮะ ทำนาแต่ละขั้นตอนเฮาก็ลำบากพอสมควรจ้ะพี่น้องจ้ะ ลำบากพอสมควร ทุกคนถ้า ผู้ใดบ่นอแน่จ้ะพี่น้องจ้ะ เพราะว่า จังใดก็กำลังจะขึ้นมาน้อยๆเนาะจ้ะหมดดีอยู่ นี่แหละจ้ะเหลืออยู่น้อยเดียวนี่แหละจ้ะพี่น้อง ทางนี้เหลืออยู่น้อยเดียวให้ เฉพาะให้นี่เนาะจ้ะพี่น้อง เหลือน้อยเดียวเนี่ยจ้ะ นี่แหละจ้ะ การทำนา ถ้าเฮาอยากได้เฮาก็ต้องเฮ็ดสม่ำเสมอ แต่ว่าหม่องโน้นๆน่ะเห็นแล้วจ้ะพี่น้อง เห็นเป็นเขียวๆล่ะ ข้าวยายตึงกำลังเกิดจ้ะ ตรงที่สูบน้ำออกก็ก็สิเอาข้าวมาหว่านใหม่จ้ะเอาข้าวมาหว่านซ้ำ ให้ไข่อยู่ในใจ ที่ผลักดันให้ยายตึง ขอบคุณหลายๆจ้ะขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกคน ที่มาเป็นกำลังแรงใจให้กันและกัน หมดดีอยู่ นี่แหละจ้ะเหลืออยู่น้อยเดียวนี่แหละจ้ะพี่น้อง ทางนี้เหลืออยู่น้อยเดียวให้ เฉพาะให้นี่เนาะจ้ะพี่น้อง เหลือน้อยเดียวเนี่ยจ้ะ จ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ การทำนาก็ลำบากน้อยๆเนาะจ้ะพี่น้องเนี่ยค่ะ ยายตึงก็ว่าสิเอาตาทาว่านให้อยู่ดอก เนี่ยจ้ะ ข้าวยายตึงกำลังจะออกจ้ะกำลังได้สองสามมิลนี่แหละจ้ะพี่น้อง นี่แหละจ้ะ เขียวแน่กำลังสิไปแตกโอ้ ทำนาแต่ละขั้นตอนเฮาก็ลำบากพอสมควรจ้ะพี่น้องจ้ะ ลำบากพอสมควร ทุกคนถ้า ผู้ใดบ่เคยอยู่จ้าไปอยู่คิดฮอดทุกคนอยู่จ้ะคิดฮอดทุกคนอยู่ แห่งอัน ไปเร็วบ่ได้จ้ะพี่น้องจ้ะไปเร็วบ่ได้ แต่ไฮ่นี่ก็เรียฟรีแล้วจ้ะ ที่เหลืออยู่หั่นที่เฮาเหลียวเห็นน้ำนะจ้ะ เหลือน้อยนึง ยายตึงก็สิพยายามเอาเขาเนี่ยฮะ แต่ไฮ่นี่ก็เรียฟรีแล้วจ้ะ ที่เหลืออยู่หั่นที่เฮาเหลียวเห็นน้ำนะจ้ะ เหลือน้อยนึง ยายตึงก็สิพยายามเอาเขาเนี่ยฮะบ่มีคนอันจับไอ้ กล้องถ่ายรูปให้เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะบ่มีคนอันจับไอ้ กล้องถ่ายรูปให้เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะล่ะจ้ะ เอามาหว่านไว้ เพราะว่ากันเพื่อ ซุ่ม ที่เฮาหว่านก่อนเพื่อมันบ่งอกเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ แต่ไฮ่นี่ก็เรียฟรีแล้วจ้ะ ที่เหลืออยู่หั่นที่เฮาเหลียวเห็นน้ำนะจ้ะ เหลือน้อยนึง ยายตึงก็สิพยายามเอาเขาเนี่ยฮะ แต่ว่าอันยายตึงว่าโอ้หม้องนี้ก็ยังยังอยู่น้ำน้อยนึงจ้ะจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ หมดดีอยู่ นี่แหละจ้ะเหลืออยู่น้อยเดียวนี่แหละจ้ะพี่น้อง ทางนี้เหลืออยู่น้อยเดียวให้ เฉพาะให้นี่เนาะจ้ะพี่น้อง เหลือน้อยเดียวเนี่ยจ้ะ พี่น้องแต่ว่าน้ำใสหรือว่าเป็นหยังเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะถ้าน้ำใสแล้วก็งอกคือเก่าจ้ะพี่น้อง งอกคือเก่าจ้ะ นี่แหละค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องทุกคน ยายตึงทำนาเสร็จแต่อีกขั้นตอนหนึ่งละเด้อ เนี่ยจ้ะกำลังจะเกิดจ้ะพี่น้องจ้ะใจ ที่ผลักดันให้ยายตึง ขอบคุณหลายๆจ้ะขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกคน ที่มาเป็นกำลังแรงใจให้กันและกัน นอแน่จ้ะพี่น้องจ้ะ เพราะว่า จังใดกะกำลังจะขึ้นมาน้อยๆเนาะจ้ะนี่แหละจ้ะ การทำนา ถ้าเฮาอยากได้เฮาก็ต้องเฮ็ดสม่ำเสมอ แต่ว่าหม่องโน้นๆน่ะเห็นแล้วจ้ะพี่น้อง เห็นเป็นเขียวๆล่ะ ทำนาแต่ละขั้นตอนเฮาก็ลำบากพอสมควรจ้ะพี่น้องจ้ะ ลำบากพอสมควร ทุกคนถ้าผู้ใดบ่เข้าใจที่ผลักดันให้ยายตึง ขอบคุณหลายๆจ้ะขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกคน ที่มาเป็นกำลังแรงใจให้กันและกัน เคยทำนาน่ะ กะสิว่าเบิ่งอะคือเฮ็ดง่ายแท้เนาะจ้ะเนาะพี่น้อง นี่ล่ะจ้ะ คือการทำนาเฮา แต่ก็บ่เป็นหยังจ้ะไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง เนี่ยจ้ะ แต่ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อขอบคุณทุกสู่ทุกคน ขอบคุณทุกกำลังแรงสวัสดีจ้าพี่น้องทุกคน ยายตึงทำนาเสร็จแต่อีกขั้นตอนหนึ่งละเด้อ เนี่ยจ้ะกำลังจะเกิดจ้ะพี่น้องจ้ะพี่น้อง เนี่ยจ้ะ แต่ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อขอบคุณทุกสู่ทุกคน ขอบคุณทุกกำลังแรงขอบคุณมากมายเด้อจ้ะเด้อ แต่ยายตึงก็สิ ไปเคยทำนาน่ะ ก็สิว่าเบิ่งอะคือเฮ็ดง่ายแท้เนาะจ้ะเนาะพี่น้อง นี่ล่ะจ้ะ คือการทำนาเฮา แต่ก็บ่เป็นหยังจ้ะไปเรื่อยๆจ้ะ ทำนาแต่ละขั้นตอนเฮาก็ลำบากพอสมควรจ้ะพี่น้องจ้ะ ลำบากพอสมควร ทุกคนถ้า ผู้ใดบ่ขอบคุณมากมายเด้อจ้ะเด้อ แต่ยายตึงก็สิ ไปเคยทำนาน่ะ ก็สิว่าเบิ่งอะคือเฮ็ดง่ายแท้เนาะจ้ะเนาะพี่น้อง นี่ล่ะจ้ะ คือการทำนาเฮา แต่ก็บ่เป็นหยังจ้ะไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องแต่ว่าน้ำใสหรือว่าเป็นหยังเด้จ้ะพี่น้องจ้ะถ้าน้ำใสแล้วก็งอกคือเก่าจ้ะพี่น้อง งอกคือเก่าจ้ะ นี่แหละค่ะ อันหมดดีอยู่ นี่แหละจ้ะเหลืออยู่น้อยเดียวนี่แหละจ้ะพี่น้อง ทางนี้เหลืออยู่น้อยเดียวให้ เฉพาะให้นี่เนาะจ้ะพี่น้อง เหลือน้อยเดียวเนี่ยจ้ะ เนี่ยจ้ะเขาจะตึงกำลังจะออกจากกำลังได้สองสามมิลนี่แหละจ้ะพี่น้อง นี่แหละจ้ะ เขียวแน่กำลังสิแตก การทำหน้ากะลำบากน้อยๆเนาะจ้ะพี่น้องเนี่ยค่ะ ยายติ่งก็ว่าสิเอาตาทาวานให้อยู่ดอกเคยทำหน้าน่ะ กะสิว่าเบิ่งอะคือเฮ็ดง่ายแท้เนาะจ้ะเนาะพี่น้อง นี่ล่ะจ้ะ คือการทำนาเฮา แต่ก็บ่เป็นหยังจ้ะไปเรื่อยๆจ้ะจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ ไปอยู่จ้าไปอยู่คิดฮอดทุกคนอยู่จ้ะคิดฮอดทุกคนอยู่ แห่งอัน ไปเร็วบ่ได้จ้ะพี่น้องจ้าไปเร็วบ่ได้ ไปน้ำเลยเนาะจ้ะพี่น้อง สามวันสามวันมากกะสิ ออกมาเป็นนอละจ้ะพี่น้องจ้าเนี่ยจ้ะ ขอบคุณมากมายเลยจ้ะเด้อ แต่ยายตึงก็สิ ไป เขาเฮานี่ล่ะ ที่มาไว้คืนหนึ่งแล้วก็มาหว่านมาแลงกับเขาว่าน แต่ไฮ่นี่ก็เรียฟรีแล้วจ้ะ ที่เหลืออยู่หั่นที่เฮาเหลียวเห็นน้ำนะจ้ะ เหลือน้อยหนึ่ง ยายตึงก็สิพยายามเอาเขาเนี่ยล่ะฮะเคยทำนาน่ะ ก็สิว่าเบิ่งล่ะคือเฮ็ดง่ายแท้เนาะจ้ะเนาะพี่น้อง นี่ล่ะจ้ะ คือการทำนาเฮา แต่ก็บ่เป็นหยังจ้ะไปเรื่อยๆจ้ะหมดดีอยู่ นี่ล่ะจ้ะเหลืออยู่น้อยเดียวนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ทางนี้เหลืออยู่น้อยเดียวให้ เฉพาะไฮ่นี่เนาะจ้ะพี่น้อง เหลือน้อยเดียวเนี่ยจ้ะ แต่ไฮ่นี่ก็เรียฟรีแล้วจ้ะ ที่เหลืออยู่หั่นที่เฮาเหลียวเห็นน้ำนะจ้ะ เหลือน้อยหนึ่ง ยายตึงก็สิพยายามเอาเขาเนี่ยล่ะฮะนี่ล่ะจ้ะ เอามาหว่านไว้ เพราะว่ากันเพื่อ ซุม ที่เฮาหว่านก่อนเพื่อมันบ่งอกเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะปกติฝั่งทางนี้เนาะจ้ะพี่น้อง เนี่ย ตรงนี้สิเป็นน้ำแจ้งน้องเลย รอบนี้ยายตึงดีใจว่าเอาน้ำออกได้หมดจ้ะพี่น้องจ้ะเอาน้ำออกได้น้อง เนี่ยจ้ะ แต่ก็ขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้อขอบคุณทุกส่วนทุกคน ขอบคุณทุกกำลังแรง การทำนาก็ลำบากน้อยๆเนาะ